อายุเท่าไหร่ก่อน 66นะ
ย่าง
พี่น้องชาวห้วยเคียนพี่น้องชาวร่องบัวทองนะ พระพุทธเจ้าของเราบอกว่าบุคคลผู้ได้สดับคือได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ย ธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ผู้ที่ฟังเนี่ยผิวพรรณจะผ่องใส อินทรีย์จะผ่องใส จับดูก็ได้นะจับดูจะนิ่ม
ตรงมือได้ค่ะจับตรงมือได้นะคะจับตรงมือคุณแม่แต่ว่า
จับดูได้ เพิ่นจะ
อย่าตบหน้าคุณแม่นะคะ
ใช่ใช่ มือจะนิ่มอยู่ ถ้าบ้านเราถ้าคนไม่ได้ฟังเนี่ย ไม่ได้ฟังคำของพระพุทธเจ้าไม่ได้สวดปริสุทธิบันฟังผิวจะแข็งจะดำ นั่นแหละนั่นแหละ บ้านเราลองพิสูจน์ก็ได้นะพิสูจน์มาเยอะแล้ว ตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมาแล้วศพถ้าไม่ได้ฟัง คนที่ไม่ได้ฟังคำของพระเจ้า จะต่างจากนี้ นะ อันนี้มีพระสูตรรองรับเยอะ นี่อ้ายเพื่อนเนี่ย เนี่ยอ้ายไม่ใช่คิดเนี่ย กินแต่เราเนี่ยเพราะเนี่ย
ใครยังไม่เคยเห็นเข้ามาดูเลยค่ะจับได้
ผิวผ่อง
ตายแล้วค่ะ
โอ้หนิ่งดีจัง นึกว่าเพิ่นสิแข็ง
ล่องเปิดหน้ามึงนี่ล่ะ
บ่เปิดไม่เปิดไม่ได้ค่ะไม่ให้เปิดนะคะไม่ให้เปิดหน้านะคะ
อ๋อ ไว้เบื้องหน้าจ้ะ โอ้ให้เบิ่งตารางกาย จอยเป็นสุขเป็นสุขเด้อ
นี่ส่วนเท้านะกองกองกอง
เพราะว่าบ่ได้ยา
ข้อเสียของการมีสังโยชน์ เพราะมีสังโยชน์ สัตว์จึงท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลายย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนท่อนไม้ อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนลงบางคราวตกเอาตอนกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า สงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้น ที่สุดเบื้องปลาย ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนท่อนไม้ อันบุคคลซัดขึ้นไปสู่อากาศ บางคราวตกเอาโคนลง บางคราวตกเอาตอนกลางลง บางคราวตกเอาปลายลง ข้อนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน บางคราวแล่นจากโลกนี้สู่โลกอื่น บางคราวแล่นจากโลกอื่นสู่โลกนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุว่า สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัจทั้งสี่ อริยสัจทั้งสี่อะไรบ้าง คือ อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เธอพึงประกอบโยคกรรม อันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่า ทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุให้เกิดทุกข์เป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอด ซึ่งอริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างอะไรบ้าง ภิกขุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงไม่แทงตลอดซึ่ง อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือเหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เรา และพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย เมื่ออริยสัจคือทุกข์ เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับไม่เหลือของทุกข์ ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เป็นความจริงที่เราและพวกเธอทั้งหลาย รู้ถึงและแทงตลอดแล้ว ตัณหาในภพ ก็ถูกถอนขึ้นขาด ตัณหาที่จะนำไปสู่ภพ ก็สิ้นไปหมด บัดนี้ ความต้องเกิดขึ้นอีกมิได้มีดังนี้
การที่เราเห็นอยู่ เห็นความสวยความงามอยู่ อันนั้นเป็น คุณของรูป รูปไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา อันนี้เป็นโทษของรูป อันนี้คือ อาทีนวะของรูป เห็นโครงกระดูกชัดๆเลย ให้เห็น ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้หมด โครงกระดูก เป็นซี่ๆเลยนับซี่ได้ ต่อไปก็ย่อยสลาย ส่วนสมองก็ไหลออกมาหมดแล้ว มีโครงกระดูก
ผู้อยู่ไสผู้อยู่บ้านใด
สัตว์ผู้มีอวิชชาได้ท่องเที่ยวไปแล้วตลอดกาลยืดยาวนาน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัปหนึ่งนานเท่าไรหนอ ภิกขุ กัปหนึ่งนานแล มิใช่ง่ายที่จะนับกัปนั้นว่า เท่านี้ปี เท่านี้ร้อยปี เท่านี้พันปี หรือว่าเท่านี้แสนปี ก็พระองค์อาจจะอุปมาได้ไหมพระเจ้าข้า อาจอุปมาได้ภิกขุ ภิกขุ เปรียบเหมือนนครที่ทำด้วยเหล็ก ยาว1 โยชน์ กว้าง1 โยชน์ สูง1 โยชน์ เต็มด้วยเมล็ดพันธุ์ผักกาด มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดรวมกันเป็นกลุ่มก้อน บุรุษพึงหยิบเอาเมล็ดพันธุ์ผักกาดเมล็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่ง ออกจากนครนั้น โดยล่วงไป100 ปีต่อเมล็ด เมล็ดพันธุ์ผักกาดกองใหญ่นั้น พึงถึงความสิ้นไป หมดไป เพราะความพยายามนี้ยังเร็วกว่า ส่วนกัปหนึ่ง ยังไม่ถึงความสิ้นไปหมดไป กัปนานอย่างนี้แล บรรดากัปที่นานอย่างนี้ พวกเธอท่องเที่ยวไปแล้ว มิใช่หนึ่งกัป มิใช่ร้อยกัป มิใช่พันกัป มิใช่แสนกัป ข้อนั้นเพราะเหตุอะไรเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ ที่สุดเบื้องต้นที่สุดเบื้องปลาย ย่อมไม่ปรากฏ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ สัตว์เหล่านั้นได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อนความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนานเหมือนอย่างนั้น ภิกขุ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ เรียกว่าสัตว์ เพราะมีฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา ในขันธ์ห้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกว่าสัตว์ สัตว์ ดังนี้ อันว่าสัตว์มีได้ด้วยเหตุเพียงเท่าไรเล่าพระเจ้าข้า ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหา ใดๆ มีอยู่ในรูป เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในรูปนั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในเวทนา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในเวทนานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในสัญญา เพราะการติดแล้ว ข้องแล้วในสัญญานั้น เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าสัตว์ ดังนี้ ราทะ ฉันทะ ราคะ นันทิ ตัณหาใดๆ มีอยู่ในสังขารทั้งหลาย เพราะการติดแล้ว ข้องแล้ว ในสังขารทั้งหลายนั้น
กายนี้ไม่ใช่ของใคร เป็นเพียงกระแสปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย และทั้งไม่ใช่ของบุคคลเหล่าอื่น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย กรรมเก่าคือกายนี้ อันเธอทั้งหลายพึงเห็นว่า เป็นสิ่งที่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เป็นสิ่งที่ปัจจัยทำให้เกิดความรู้สึกขึ้น เป็นสิ่งที่มีความรู้สึกต่ออารมณ์ได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ในกรณีของกายนั้น อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว ย่อมทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว ดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย
เดี๋ยว
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ
ต้องโชค แต่ว่าโชคเสียปิดร้อยอังคารบ่
เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ
นังบ่เห็นแล้วเนาะ
เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา
กระทาให้แจ้งทั่วสิไฟสิดับเนาะ
เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้